สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นมือถือนะคะ ติดที่หลังของเราค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยแจกด้วยกันทั้งหมด หมื่น ชิ้นนะคะสำหรับ map ที่แจกของฟรีเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะมีชื่อว่า Sleeping Land นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะทุกคนทางหน้าตัว map เนี่ยเขามี description นะคะ แล้วก็มีเขียนบอกไว้อยู่ค่ะว่าจะมีการแจกนะคะของฟรีชิ้นเนี่ยทั้งหมด หมื่น ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีนะคะพวกวันเวลาเนี่ยบอกเราด้วยนะคะ พร้อมกับวิธีการค่ะ ซึ่งในการรับของฟรีนะทุกคนเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะ การรับของฟรีนะคะเขาจะเริ่มอีเวนต์เนี่ยเริ่มแจกนะคะ ตอนวันที่ แปด กันยายนนี้ค่ะ ตอนเวลา ห้า ทุ่มตรงนะคะ ทุกคนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเขียนบอกอยู่นะ เป็นเวลาตอนคืนนั่นเองค่ะในคืนนี้นะคะ ในการรับของฟรีนะคะเขามีเขียนบอกอยู่ค่ะว่าเราเนี่ยจะต้องไปถ่ายรูปนะคะทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูปนะคะที่ Flip Phones นั่นเองค่ะ Flip Phones นะคะอยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะจะพาไปนะ ตรงข้างหน้านู้นตรงนั้นนะคะทุกคนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นแบบว่าเป็นด่านต่างๆค่ะเป็นโลกต่างๆค่ะ ซึ่งเรานะคะต้องไปถ่ายรูปนะคะฟาร์มเงินค่ะแล้วก็ไปปลดล็อกนะคะเป็นด่านต่างๆนะคะจนทุกคนนะคะไปถึงด่านนี้นะคะทุกคนนะคะสามารถกดดูได้จากทางด้านล่างตรงนี้นะนี่เลยค่ะ มันก็จะมีนะคะเป็นโลกต่างๆนะคะทุกคนเนี่ยจะต้องไปถึงโลกนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยของเรานะคะยังล็อกอยู่นะเรายังไปไม่ถึงนะคะ ทุกคนนะคะจะต้องปลดล็อกโลกต่างๆก่อนนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นด่านรถนั่นเองนะคะทุกคนข้างหน้านู้นเนี่ยก็จะต้องปลดล็อกนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะพาไปกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะเขาจะมีเป็นพวกเพชรอะไรแบบนี้นะคะเพราะเราเนี่ยเก็บเงินนะคะสะสมเงินเนี่ยครบทั้งหมดหนึ่งล้านหกนะคะก็จะปลดล็อกด่านนี้ได้นั่นเองค่ะจะเป็น floating garden ค่ะทุกคนพอเราเนี่ยมากดด้านล่างนะคะมันก็จะขึ้นนะนี่ floating garden นะคะซึ่งด่านถัดไปของ floating garden นะคะก็จะเป็น flip phone นั่นเองค่ะทุกคนก็คือเก็บเงินนะคะแล้วก็ปลดล็อกด่านไปได้ค่ะจะไปถึง flip phone นะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะไปถ่ายรูปโทรศัพท์เนี่ยให้ถึงนะคะให้ครบทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูปนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ยก็สามารถนะคะกดปุ่มทางด้านล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็มากดรับของฟรีกันนะคะณตอนนั้นเนี่ยมันจะมีของฟรีนะคะโผล่ขึ้นมาเนี่ยให้เรากดรับในนี้นั่นเองนะคะซึ่งณตอนนี้นะคะตอนที่เราอัดคลิปเนี่ยมันยังไม่ขึ้นมานะ ก็จะบอกไว้ก่อนค่ะก็เตรียมตัวรอไว้ได้นะคะตอนห้าทุ่มตรงค่ะของวันที่ แปด กันยายนนี้นะคะ เตรียมตัวรอไว้ได้เลยค่ะใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้ฟาร์มไปก่อนนะฟาร์มรอค่ะแล้วก็ไปปลดล็อกด่านนี้นะคะด่านนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Flip Phone นั่นเองค่ะเราต้องไปถ่ายรูปที่นั่นนะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็เพียงนี้นะงั้นเดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ